สวัสดีครับ คลิปนี้พาพี่ๆมาชมนะครับ เป็นสายพันธุ์โซโคทานัมนะครับโซโคทานัมรากตะขาบนะครับสามต้นนะครับนะผมขออนุญาตพาชมเริ่มตั้งแต่ต้นแรกก่อนนะครับ ต้นนี้เป็นพลอยไพลินดอกดก นะครับนะ นี่ เดี๋ยวผมให้ดูแบบนี้ดีกว่านี่นะครับนะ ต้นนี้ก็เป็นพลอยไพลินดอกดกนะครับ ตรงนี้ก็จะมีแผลนิดหน่อย นะครับนะเป็นรอย เป็นรอยแผลนะครับ รอยสะเก็ดแผลนะครับ เกิดจากการ ตกแต่งกิ่งนะครับนะ ก็ต้นนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นราก step สองแล้วนะครับนะ เป็นราก step สองแล้ว นะครับ ดอกก็ค่อนข้างที่จะดกเลยนะครับต้นนี้นะ นี่ นี่พลอยไพลินนะครับนะ ส่วนอีกสองต้นนะครับ ซ้ายกับขวาเนี่ยเป็นเขาหินซ้อนนะครับนะ ซ้ายกับขวาเนี่ยเป็นเขาหินซ้อนนะครับ ทั้งสองต้นเลยนะครับนะ นี่เป็นเขาเรียกว่าเป็นรากตะขาบ แต่ยังเป็นราก step ที่หนึ่งอยู่นะครับนะ แต่ยังเป็นราก step ที่หนึ่งอยู่นะครับ ก็ต้นใหญ่เริ่มเทิมเลยนะครับนะ นี่ นะครับ นี่สายพันธุ์หินซ้อนดอกดกนะครับนะ ส่วนต้นที่สามต้นนี้นะครับ ก็เป็นหินซ้อนดอกดกเหมือนกันนะครับนะ ก็จะมีตำหนิหน่อยๆนะครับ อย่างเช่นอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นรอยเอ่อ รอยตัดกิ่งออกไปนะครับนะ รอยตัดกิ่งออกไปนะครับ นี่ ต้นนี้ก็ รากสวยเลยนะครับนะ รากสวยเลยพี่ๆลองเอาไป เอาไปคัดดูนะครับนะ ลองเอาไปคัดดูเอาไปหัดทำนะครับนะ ก็ สวยนะครับ เป็นสายพันธุ์นะครับ เป็นสายพันธุ์อ่าโซโคทานัมทั้งทั้งสามต้นนะครับนะ เป็นสายพันธุ์โซโคทานัมทั้งสามต้น แต่ว่าซ้ายกับขวาเนี่ยจะเป็นเขาหินซ้อนดอกดกตรงกลางเนี่ยจะเป็นพลอยไพลินนะครับนะ ส่วนลักษณะสีดอกนะครับ ก็จะประมาณนี้ จะประมาณนี้ทั้งทั้งสามต้นเลยนะครับนะ แต่ว่าอ่ามันจะมีบางต้นที่สีแบบว่า สีเข้มกว่านะครับนะ หรือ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 จะจางกว่าหน่อยนึง นะครับนะ หรือจะจางกว่าหน่อยนึงนะครับ ก็ก็ ขึ้นอยู่กับต้นนั้นๆนะครับนะแต่แต่เฉดสีนะครับนะเฉดสีก็จะประมาณนี้นะครับเฉดสีอ่าน้องให้ชมว่ามันจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรความดกของดอกเนี่ยก็จะโอ้โหไม่ต้องไม่ต้องห่วงเลยครับ ก็คือพลอยไพลินกับเขาหินซ้อนนี่ก็คือ ดกครับดกดกดกแน่นอนเลยนะครับนะก็ก็ดอกดกก็เป็นรากตะขาบนะครับต้นอ่าตัวนี้ก็จะเป็นรากเขาเรียกว่าราก step สองนะครับ มันก็จะเกิดเกิดจากการอ่าตกแต่งมามาแล้วหนึ่งหนึ่งชั้นนะครับนะหนึ่งชั้นเขาเรียกว่าหนึ่งชั้น แต่สองต้นนี้นะครับซ้ายขวาก็จะเป็น เป็นเป็นชั้นแรกอยู่นะครับนะเป็นรากของชั้นแรกอยู่นะครับนะก็ ถามว่าขนาดใหญ่แค่ไหนนะครับนะถามว่าขนาดใหญ่แค่ไหนเดี๋ยวผมลองเอ้ยนี่ผมลืมเอาที่เทียบมานะครับนะพี่ดูนี่ ถ้าเอาปลูกใส่กระถางสิบนิ้วนะครับอันนี้คือกระถางสิบนิ้วถ้าเราเอาปลูกใส่กระถางสิบนิ้วนี่แน่นตึกเลยนะครับนะไม่ไม่ควรที่จะใส่ต่ำกว่าประมาณสักสิบ สิบสี่หรือสิบหกนิ้วนะครับนะไม่ควรจะใส่ต่ำกว่าสิบสี่หรือสิบหกนิ้วนะครับเพราะว่าอย่างเงี้ยที่ผมเทียบให้ดูเนี่ยครับผมลองวางดูเห็นไหมมัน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 ใหญ่นะครับนะมันหมายถึงว่าต้นมันใหญ่กว่ามัน ควรที่จะใส่สิบสี่หรือสิบหกนิ้วนะครับนะ ก็ ค่อนข้างที่จะต้นใหญ่แล้วก็ สวยดอกดีนะครับนะก็เป็นไม้รากตะขาบก็ใครสนใจนะครับก็แอดไลน์น้องมาได้เลยนะครับส่วนราคาก็ ก็ก็ด้วยความว่ามันก็มี อ่า มีตำหนิหน่อยนึงอย่างที่แจ้งนะครับอย่างนี้เห็นไหมฮะอย่างนี้นะครับนะนี่มันก็เป็นผิวเป็นอะไรหน่อยนึงนะครับราคาน้องก็จะ จะจะจะขายไม่ได้แพงมากนะครับนะถ้าแบบนี้ก็น้องคิดอยู่ที่ อ่าหกร้อยห้าสิบบาทนะครับนะรวมจัดส่งนะครับนะพี่ก็จะได้ไปสามต้นเลยนะครับนะใครสนใจก็แอดไลน์น้องมานะครับแล้วก็แคปรูปทั้งมาได้เลยนะครับนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนนะครับเพราะว่าฝนฝนลินนะครับนะไปแล้วครับ